ไส้อั่ว ตลาดน้ำบางพึ่ง
ไปรถก่อนนะ
ไป วางไว้ก่อน
อ๋อ โห
หนัก 30 มีนาคม 2568
จะไปก่อนก็ได้ไม่ต้องรอ
เข้าแถวซื้อไส้อั่ว
ไปไหน
อยู่ที่อันเท่าไหร่แล้ว
25
อันละ 25แล้ว หมูล้วน ไปรถแล้วนะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง หั่นไม่ทันนะ
กำนัน
ฮะ
เขาบอกบ่อลูกกำนัน
ไม่รู้กำนันไหน
เขาบอกบ่อแถวนี้แหละครับ ของสีนะ
เออ
ลูกกุ้งเผา
มีให้อะบุญนักหนาแล้ว
ชาบู
กินแล้ววันเนี้ย
ชาบู
กินแล้ว
8 มีนาคม 2568 วันเกิดลูกสาว อายุ 36 ปีแล้ว
อีกถ้วยหนึ่งจุ๊บตรงนั้น
รู้ได้ไงว่า 36
เฮ้ยเจ็ด
อ้าว เกิด 32 ก็ 36 ดิ
อุ้ย ชุบ
คะน้าหมูสับไข่ดาว 60 บาท วันที่ 19 มีนาคม 2568 ที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไท 3 นี่ อาหารตามสั่ง ช้อนพลาสติก ต้มยำทะเล ข้าวไข่เจียว 80 บาท ถูกๆ กุ้งปลาหมึกเนี่ย สวนเพลินนะ วันที่ 18 มีนาคม 2568 ร้านข้าวสวยอาหารชุด
กำนัน
ฮะ
เขาบอกบ่อลูกกำนัน
ไม่รู้กำนันไหน
เขาบอกบ่อแถวนี้แหละครับ ของสีนะ
เออ
ลูกกุ้งเผา
มีให้บุญนักหนาแล้ว
ไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย
ชาบู
หลัดอกกินแล้ว
ชาบู 8
ตักน้ำจิ้ม
มีนาคม 2568
ไม่เอาให้ นี่เอาน้ำจิ้มใส่เอง
วันเกิดลูกสาวอายุ 36 ปีแล้ว
ตักน้ำจิ้มอีกถ้วยหนึ่งจุ๊บตรงนั้น
รู้ได้ไงว่า36
ไม่เก็บ
อ้าวเกิด32ก็36เลย
อุ้ย ชู
หวยเชล ครัวยุพิน บางขุนเทียน 2 มีนาคม 2568นี่อะไรต้มยำกุ้งเหรอ ต้มยำกุ้ง กับ ปลากระพง เนื้อปลากระพง